ใส่เครื่องซอสมาม่าคนๆให้เข้ากันเป็นเด็กที่ยิ้มแล้วดูแบบเป็นชินจังมากเลยเนี่ยทุกคนที่ผมบอกว่าไข่ดาวทำไมมันดูน่ากินอย่างวะตอนอยู่ในอนิเมะเนาะแกทำอาหารมาให้ฉันทำไมอ่ะกินไปเถอะนะ <laughs> เคยเห็นอาหารในอนิเมะไหมมันน่ากินมากไม่น่าเชื่อว่าเขาทำไข่ดาวธรรมดาแต่มันออกมาดูเป็นไข่ดาวที่ฟรุ้งฟริ้งซึ่งในชีวิตจริงมันไม่มีประเก็ดประกายไฟเขาเรียกอะไรมันไม่มีขนาดนั้นนะครับวันนี้เขาก็เลยทำเปรียบเทียบกันว่าในอนิเมะเห็นภาพเป็นแบบนี้แต่ในความเป็นจริงจะเป็นประมาณไหนมันจะดีรสชาติแย่หรืออะไรยังไงเราไปดูกันข้างในเลยดีกว่าครับก่อนไปใครชอบอนิเมะฝากกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับชินจังจอมแก่นนี่เป็นนัตโตะนะเขาบอกว่ากลิ่นนี่สุดยอดมากๆโอ้ แอบยีเนาะเหมือนชีสนะครับแต่เขาบอกรสชาติมันไม่ใช่ไงผมไม่เคยกินนะบางคนก็ว่ารสชาติดีต้นหอมญี่ปุ่นใส่เครื่องซอสมาม่าคนๆให้เข้ากัน <laughs> เป็นเด็กที่ยิ้มแล้วดูแบบเป็นชินจังมากเลยโอ้ ไม่เหมือนนะแอบแปลกด้วยครับ เฮ้ย เห็นอะไรไหมครับบางอย่างก็อย่าหาทำแต่ถ้าคุณอยากลองได้เลย <laughs> ดูกันต่อยังอยู่ในเรื่องชินจังครับผมขนมรูปดาวใส่ชีสลงไปด้านบนของหวานเหรอกินกับชีสเนี่ยนะ อ่ะฮะ อู้อร่อยชินจังอร่อยแต่เขาไม่บอกนะครับว่าอร่อยหรือเปล่าก็น่าสงสัยใครอยากไปลองผมคิดว่ากับโคอาล่ามาร์ชน่าจะใช้ได้แล้วมาคอมเมนต์บอกผมด้วยอร่อยเปล่า น่าจะเป็นแผ่นแป้งนะแป้งก้อนอะไรแบบนี้ครับผมเดาผมไม่ค่อยได้ดูอ่ะชินจังรู้สึกว่ามันไม่ใช่การ์ตูนเด็กเลยนะ <laughs> อ่ะฮะอันนี้ยังชินจังอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้อบอ๋อทำเหมือนพิซซ่าไม่ใช่ชินจังแต่เป็นแม่ของโนบิตะอย่างนั้นเหรอฮะ สึบาราชิก็น่าจะอร่อยนะครับดูไม่มีอะไรน่าพิศวง มันฝรั่งทอดกรอบต้นอ่อนน่าจะเป็นทานตะวัน อู้อนิเมะภาพแบบ frame rate แม่งแจ๋วจริงเอามาทำรวมกันเหรอผมเคยทำไข่ตุ๋นนะแต่ไม่คิดว่ามันจะได้อ่ะฮะเขาเรียกว่าอะไรข้าวนึ่งเหรอผมไม่มั่นใจครับเมนูนี้คืออะไรอาจจะเป็นข้าวผัดหรือข้าวนึ่งควรจะเป็นข้าวผัดอ่ะต่อมาเนื้อย่างเซตซุกิยากิเรียบร้อยต้มก็ปกตินะ ไข่ดิบผมแนะนำนะครับต้องไม่ไข่รับรองมาตรฐานอย่างดีทุกคนล่าสุดมีข่าวอันตรายออกมาบอกว่าเรากินของดิบเนี่ยมันก็ไม่ดีเท่าของสุกนะครับเพราะส่วนใหญ่เชื้อไวรัสจะถูกทำลายที่อุณหภูมิสูงๆไงไม่รวมแบคทีเรียที่ทนความร้อนนะเพราะงั้นกินอะไรก็ดูดีๆไข่พยาธิหรือไก่ทั่วไปเนี่ยไม่ควรเลยนะครับอันนี้ขอให้ความรู้นิดนึงเป็นช่วงให้ความรู้เราดูร้านดีๆด้วยทุกคนเวลาไปกินชาบูที่ร้านแปลกๆราคา200อ่ะหายากนะสำหรับไข่ที่สามารถตอกแล้วกินได้สดๆเลยอ่ะคิดเอาแล้วกันเพราะงั้นเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับควรจะโดนน้ำร้อนนะครับไข่แบบนั้นน่ะดราม่าเฉยไปต่อ หอมผัดกับข้าวสวยเหรอเนื้อบดคลุกเคล้าให้เข้ากันมันก็เหมือนจริงนะครับบางสูตรเนี่ยเอามาทำได้ตอนเด็กๆผมอ่านหนังสือการ์ตูนอะแล้วมาทำตามรสชาติมันก็พอดีแต่มันอาจจะไม่ได้สวยไงเพราะสีมันสดนะในอนิเมะทอดเป็นแฮมเบอร์ก อู้สีสวย อ่ะ เรียบร้อยแฮมเบอร์กครับผมพอจัดฉากในการ์ตูนอ่ะมันดูสวยนะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือแฮมเบอร์กธรรมดานะทุกคน <laughs> คุณจะว้าวอะไรขนาดนั้น เหมือนแม่ทอดไข่ดาวยามเช้าแล้วเราก็แบบว้าวแม่ไข่ดาว งงไหม <laughs> แม่ก็จะแบบมันเป็นอะไรอ่ะ มันฝรั่งกรีดกรีดเอาไปนึ่ง ถ้าเป็นมันบดชัวร์ต้มน้ำ น้ำเขาแบบสีฟ้าก็ฟ้ามาก ไม่มีความกึ่งกลางนะ สีสดจริงๆเนยอย่างดีโหมะอยู่ตรงกลางครับ ให้ความร้อนมันช่วยละลาย อร่อย ลายเส้นเหมือนโซมะนะ แอบคิดว่า <gasps> นี่มันอร่อยมากเลย over reacting <laughs> เอาจริงแล้วเนี่ย เวลาเรากินแล้วเราไม่ได้สนใจใคร เราก็อยากจะแสดงความอร่อยออกมา เพื่อเป็นการขอบคุณคนที่เขาทำนะครับ เพราะงั้นในอนิเมะเราไม่ต้องสนใจว่ามันจะ over react ขนาดไหน ถ้าในความเป็นจริงมันสามารถทำได้ เขาก็คงอยากทำนะ ทุกคนนึกออกปะเหมือนในการซูดเส้นของชาวญี่ปุ่นนะที่แบบ ถามในความเป็นจริงทำได้ไหมทำได้ แต่ต้องเชี่ยวชาญหรือว่าชินกับวัฒนธรรมนิดนึงนะครับ เพราะไม่งั้นการซูดเส้นขนาดนั้นนะเส้นไม่ไปเว้ย แปลกมาก ผมยังงงเลยพี่ซูดเส้นยังไงให้ไปได้วะ แบบ แล้วมันก็ติดอะไม่รู้ใครเคยลองหรือเปล่า เส้นมันติดปากนะ ขนมปังเบคอน สีสันสวยงาม มันก็เหมือนอยู่ แอบมีไข่แตกนิดนึงไม่เป็นไร เทนม ออมเล็ตโอเค ขนมปัง2อัน มันคือเมนูอะไรวะเนี่ยโอ้เบคอนผมชอบกรอบๆนะ ถ้าเป็นฉ่ำๆอย่างนั้นรู้สึกผิดกับตัวเองความรู้สึกของผมคือแบบกินไปแล้วจะอ้วนหรือเปล่านะเอ้ยน่ากลัว เพิ่มไขมันในร่างกาย แต่ถามว่าเบคอนยังไงก็คือเบคอนครับ อาจจะต่างกันแค่ 20 แคล แต่เบคอนก็ให้พลังงานเยอะอยู่ดี ต่อครับผม อันนี้เป็นแนวของหวานบ้าง น่าจะเคี่ยวน้ำตาลครับ ใส่เกลือใส่ผงต่างๆ เขาก็จะมีคำพูดของเขานะ แต่เราใส่เสียงไม่ได้อาจจะโดนแบบปรับ เขาก็จะมีผงต่างๆ อธิบายไปด้วย ต้องถามว่าเราจะทำตามไหมก็ <laughs> คิดว่าไม่อะครับ แยมสตรอเบอรี่ ได้แล้วลูก แยมสตรอเบอรี่น่ารัก โอ้ง่ายมากเลยค่ะคุณแม่ค่ะ โอเคเรียบร้อยจ้า อย่าลืมนะ ใส่มะนาวลงไปด้วย <laughs> เกลียดเสียงตัวเองจัง สันจิ ทับปลา เชเด้หูลูกชิ้นปลา สีของเขาสีส้มมากเลยนะ ปลาอะไรครับเนี่ย <laughs> กลายเป็นสีแบบชมพูชมพูนะ ของจริงนี่คือไหม้มาก โอ้เขาทำได้ไงอ่ะ อ๋อ โชว์เทพโชว์เทพ เรียบร้อยไหนขอลองชิมหน่อยสิ <laughs> ชอบชุดมาอย่างกับโลคอสคอสเพย์นะครับ แฟนลูฟี่ก็ถูกใจกันไป โซมะ ซอยทุกอย่าง พันโหดผมไม่ได้ดูแล้วอ่ะ แต่ว่าเป็นการ์ตูนที่ทำให้หิวอ่ะ ซึ่งดูแล้วตะบะแตกก็เลยไม่เอาดีกว่า เนื้อพันเบคอน เรียบร้อย ชิม โอเค อันนี้ไม่ได้ overreact นะ แต่ว่ามันอาจจะอร่อยนะ โอเค โซมะต่อเนื่องนะ เมนูเดียวกันเลย ใช่ไหม มันบดเหรอ คือภาพฉากมันเหมือนกันมากทุกคน เอามายำยำ ตีโจทย์ skill พระเอกอะเนาะ อันเดิมทุกคน ผมก็ทำเยอะกว่านะเนี่ย <laughs> อ๋อ มันคือมันบดนะ อันแรกเขาให้ดูช็อตไม่ครบไง ไวน์แดง ค่อยๆละลาย แต่ในความเป็นจริงไม่ละลายครับผม หลังจากนั้นเดือด ในความเป็นจริงก็เดือดน้อย เรียบร้อย มันบดซอสไวน์แดง ข้างบนเป็นเบคอน โอ้ <laughs> ชอบพี่คนนี้ว่ะ อู้น้ำกระชอกกินเลอะกันจัง ซันจิ <laughs> นั่นคืออะไรครับไม่ใช่ชู่นะ ไม่ใช่บุหรี่จริงทุกคน แกทำอาหารมาให้ฉันทำไมอ่ะ กินไปเถอะนะ อู้ทำ detail เหมือนมาก <laughs> หิว กินปุ๊บต้องร้องไห้อย่างแน่นอน ตัวสั่น ทำไมต้องตัวสั่นกันนะร้อนเหรอ ดูการยิ้ม โอเค สุดยอดเลยนะซันจิ อันนี้เขาก็เอาวิธีทำมาให้ดูนะครับ ซีฟู้ด ข้าวผัดซีฟู้ดอย่างนั้นเหรอ ว้าว อยากกินเลยอ่ะ คุณยาย บิจิสตูดิโอจิบิเนี่ยทุกคนที่ผมบอกว่าไข่ดาวทำไมมันดูน่ากินอย่างวะตอนอยู่ในอนิเมะเนาะซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็ปกติอะทอดไข่ดาวอะเมืองคุณยาย <laughs> จมูกต้องยาวกว่านี้เนาะมีน้ำชา มีช้อน ยายเลือกช้อนหนึ่งอัน แล้วก็เช็ดช้อนด้วย <laughs> มั่นใจได้ยังไงว่ามือคุณยายสะอาด ขนมปังครับ <laughs> พยายามทำให้ไม่มีฟันอะแล้วก็หุบปากตัวเองเล่น ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับผม โอ้ก็เกินกินไข่ดาวขนาดนี้กะเอาทีเดียวอิ่มเลยเหรอครับ โอเคนะทุกคนนั่นแหละครับ นี่ก็คือคลิปวิดีโอในอนิเมะหิวกันหรือเปล่า หวังว่าจะไม่ได้ดูกันตอนดึกนะ เพราะว่าเป็นผมผมก็ทนไม่ไหว อันนี้เราอัดกลางวันนะครับ ยังหิวขนาดนี้เลย เอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ คอมเมนต์พูดคุยกันแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับ